พัฒากรเด็กชายก้องภพเป้าสิริ เด็กหญิงนัทนิชาบุตรสบา และเด็กหญิงเบญจมาศกิติพวงศ์เด็กหญิงจิรทิพย์ต้นกัญญา เด็กหญิงธนัญญาแก้วกันหา เด็กหญิงจิราพรตลาด เด็กหญิงนิชาพัฒน์มะลีลา ผู้ถือธงเด็กชายวุฒิพัฒน์ชัยสุทัศน์ ซึ่งสีประจำโรงเรียนนะคะ คือสีชมพูเทาจำนวนนักเรียนมีจำนวน 47 คนและครูจำนวน 7 ท่านค่ะ โดยมาในธีมของคริสต์มาส มีความสวยงามและน่ารักนะคะ และขบวนต่อไปที่กำลังเคลื่อนผ่านหน้าประธานในพิธีนะคะ คือขบวนจากโรงเรียนบ้านโนนฤาษีค่ะ โดยนำโดยผู้อำนวยการประดิษฐ์ผุยปุ้ย สีประจำโรงเรียนคือสีส้มชมพู ป้ายโรงเรียนถือโดยเด็กหญิงยานพัฒน์จำแจง เด็กหญิงปนัดดาบูรณะดรัมเมเยอร์นะคะ วันนี้ก็มาด้วยความหลากหลายและสวยงาม โดยนำโดยเด็กหญิงณัฐพรเดชะแก้ว และขบวนนักกีฬาดรัมเมเยอร์น้อยของเรานะคะปฐมวัย น่ารักสดใสสมวัย ในธีมสีส้ม ผู้ถือธงค่ะธงโรงเรียนเด็กชายวิเชษฐาสุวรรณศรี ผู้ถือป้ายทัพนักกีฬาเด็กชายธนกฤษบุตรวิชา ตามด้วยวงดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านโนนฤาษีนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ท่านให้ความอนุเคราะห์มาช่วยงานในวันนี้ค่ะ ตามด้วยนะคะ ขบวนนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านกุดบงค่ะ โดยผู้อำนวยการนางกันนิกาสมบัติวงศ์โดยผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ เด็กหญิงกมลชนก สืบซุย และเด็กหญิงกนกวันสืบซุยคทากรนะคะ เด็กหญิงกมลธิดาส่องสีโรจน์เด็กหญิงทิพวรรณนาเหนือ เด็กหญิงเกษรินพรหมมา ผู้ถือธงโรงเรียนนะคะ เด็กชายธนโชติสิงห์คำตามด้วยคณะดรัมเมเยอร์มาในชุดสีชมพู และ
ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านนิคมดงบังนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนายวุฒิสุรินทร์วันพัชินครับผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงกุลธิดาศรีสมบูรณ์เด็กชายวีรพัฒน์บุญยืนคทากรเด็กหญิง นันทนัทโนวาลิศนะครับผู้ถือธงโรงเรียนเด็กหญิงมาริสาทุนทรัพย์ ผู้ถือธงชาติเด็กชายณัฐพลทุนทรัพย์เด็กชายวีรพัฒน์แปรสา ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายครองภพจันทร์เพ็งเพ็ญเด็กหญิงวิภาวณีทิพาทีสีประจำโรงเรียนสีชมพูฟ้า
ตามมาด้วยขบวนสุดท้ายค่ะขบวนนักกีฬาขบวนสุดท้ายคือจากโรงเรียน ขบวนสุดท้ายจากโรงเรียนบ้านใหม่ค่ะ โดยผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ เด็กห นิชานันโยธีและเด็กหญิงพันศินีชนะสิงห์ครูถือธงโรงเรียนนะคะ เด็กชายธนพลเรืองสุวรรณโดยสีประจำโรงเรียนคือสีชมพูเหลือง และหัวหน้านำโดยดรัมเมเยอร์นะคะ เด็กชายอติการประเทศสิงห์
บัจจัน
เด็กหญิงปันทิตา และเด็กหญิง ชลิดาคัสวา และตามด้วยทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านใหม่ และที่กำลังเคลื่อนออกตามกันไปนะคะก็คือ คณะดุริยางค์จาก โรงเรียนชุมพลโพนพิสัยค่ะ มีความสง่างามนะคะ ต้องขอขอบคุณทางวงดุริยางค์ทั้งสองโรงเรียนนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์มาร่วมพิธีเปิดของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าขาดเสียงของดุริยางค์ไปก็คงจะ ถือว่าขาดปัจจัยหลักในการแข่งขันกีฬาพิธีเปิดนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จะออกไปทางสนามวอลเลย์ด้านขวามือนะคะ สนามวอลเลย์ด้านขวามือ สนามวอลเลย์ด้านขวามือได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะต่อจากนี้นะคะจะมี